เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า cap tube อะอยู่ที่ชุดคอยเย็น เดี๋ยวผัดกันไปดูก็ได้ครับ มันจะเป็นตัวท่อรูเข็มอะอยู่ทางด้านนี้
อ๋อนี่ไง
อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอตัวแรงดันที่ที่ส่งไปอะครับ ไปดูหน่อยก็ได้ อ่ะลองลองส่องดูก่อนก็ได้ครับ
อ้าวถ้าเป็นตัวนั้นจะอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ข้างในคอยล์ร้อนอ่ะตัวแรกที่เราไปเมื่อกี้
ใช่ ตัวแรกจะอยู่ข้างในครับ
ที่เป็นลวดทองแดงอันเล็กๆนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ก็ถ้าแอร์แขวนส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเนี้ย ทีนี้เวลาที่มีเสียงฉีดน้ำยา มันก็จะมีเสียงตรงนั้นครับ เดี๋ยวตอนเปิดเครื่องลองฟังเล่นก็ได้ อ่ะ ทีเนี้ยตอนเป็นแอร์แขวนนะครับ ไอตัว cap cap tube อยู่ด้านนู้นทำให้ เมื่อกี้ที่เราวัดแรงดันน้ำยาใช่ไหมครับ จะสังเกตว่าวาล์วสวิตช์มันมีแค่สามทางแค่ตัวล่าง ตัวบนไม่มีให้วัด มีสาเหตุนะ มีเหตุผลนะ เหตุผลก็คือมันเกือบจะเท่ากัน <laughs> เขาเลยไม่วัด
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้วิ่งไปใช่ไหมครับ สมมุติถ้าเป็นตัวนู้นเนาะ วิ่งไปปุ๊บ มันก็ผ่านแค่ชุดคอยเย็น แล้วกลับมา มันมันก็ถือว่าเป็นจุดเดียวกัน เขาก็เลยไม่วัด เพราะมันไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ตัวนี้มันจะต่าง เมื่อกี้ก่อนเนาะ เมื่อกี้อุณหภูมิมันใกล้กันนะครับ แต่ว่าข้างบนน่ะจะเย็นกว่า สังเกตได้จากเหงื่อ เพราะว่าตรงนี้ออกมาเป็นอุณหภูมิต่ำ แล้วระบายลมเย็นมาให้เราใช้งาน กลับมามันก็เลยร้อนกว่านะครับ เพราะนั้นไอ้ตัวบนเมื่อกี้เย็นกว่า
ข้างล่าง
ด้านล่าง แต่ตัวนี้จะกลับกันนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิสูง อ่ะ เสร็จปุ๊บวิ่งไปเจอ cap tube
ก็แคปทิวตรงโน้น
ใช่ แรงดันก็จะต่ำลงนะครับ แรงดันต่ำลงเสร็จปุ๊บระบายลมเย็นมาให้ใช้นะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นมานิดนึงก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยเวลาที่มันเกิดเหงื่อ มันมีโอกาสนะครับ มันมีโอกาสก็คือถ้าตัวเมื่อกี้มันมีโอกาสเกิดเหงื่อทั้งคู่ได้เลยนะครับ เกิดเหงื่อทั้งคู่ได้เลย แต่ตัวนี้เวลาที่เกิดเหงื่อนะครับ อย่างที่บอกคือข้างในมันเย็น เพราะฉะนั้นตัวไหนเย็นบ้างครับ ตัวนี้เย็นไหม
เปลี่ยน
ไม่เย็น เพราะออกจากคอมเพรสเซอร์นะครับ มันจะไม่เย็นไม่ผ่าน cap tube เพราะฉะนั้นท่อ high ถ้าเป็นระบบแอร์แขวนหรือฉีดในอ่ะ ไม่ต้องหุ้มยางฉนวนก็ได้ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะเห็นว่าเขาหุ้มแต่ท่อ low อย่างเดียวนะครับ
ครับ
ถ้าแอร์แขวนนะ เพราะว่าท่อนี้มันจะเย็นนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่การหุ้มอ่ะ เพราะว่าไม่ให้สองท่อนี้มันแตะการสัมผัสกันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกันกลายเป็นไม่เย็น นะครับ
แต่ไม่มีผลกับช็อตไม่ช็อตใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีผลครับ แต่ว่ามีผลกับช็อตไม่ช็อตไม่ไม่ช็อตอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าถ้าช็อตหมายถึงว่าอย่างเช่นตัวคอมเพรสเซอร์มันรั่วตัวนู้นตัวนี้มันรั่วอะไรครับ แต่นี่เป็นวัฏจักรน้ำยา มันก็จะมีผลกับไม่เย็นซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเอ่ออย่าง สมมุติว่าถ้าตัวนู้นอ่ะ มันก็จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นอีกนะ ที่เป็นพวกน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับอ่ะก็คือ <coughs> ก็คือสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่ช็อตอ่ะ แต่ว่าทำให้คอมเพรสเซอร์พัง เพราะว่าระบบน้ำยามันผิดเพี้ยนไปอ่ะทีนี้มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ ถ้าปิดเครื่อง ถ้าปิดเครื่องนะ แสดงว่าตอนนี้ถ้าปิดเครื่องทั้งคู่ แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมวัดตอนปิดเครื่องให้ดูนะครับ พีชีพขอผ้าสักอันนะขอประแจเลื่อนด้วยครับอ๋อการการขันพวกนี้ต้องมีประแจเลื่อนนะครับ
ประแจเลื่อน
มีมีตรงนู้นนะ
ตัวนี้
มี
ได้แล้ว
อ๋อมีมีได้แล้วครับได้ครับ ก็ถ้าทำงานแอร์ก็มีประแจเลื่อนสองสองตัวนะครับอ่ะนั่นไงล็อกพังประแจเลื่อนสักสองตัวนะครับเอา
อ้าว
อ่ะทีเนี้ยนิดนึงนะครับ ตอนนี้คือปิดเครื่องคือหนึ่งร้อยห้าสิบทั้งคู่ ถ้าเปิดเครื่อง ตรงนี้ก็จะเป็น หกสิบถึงแปดสิบ เนาะ แล้วตรงนี้ครับ
สองร้อย
ก็จะกลายเป็น สองร้อย กว่านะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าท่ออันล่างก่อน ท่อโล ถ้าเราต้องการเสียบเกจน้ำยา เราต้องเสียบตอนเปิดหรือปิดเครื่องครับ
เปิดเครื่องครับ
ต้องเปิดเครื่องครับ เพราะว่าถ้าเปิดเครื่องแรงดันต่ำเสียบง่าย แล้วท่อไฮครับ
ปิดอ่ะ
ใช่ ต้องปิดเครื่องนะครับ แล้วเสียบถึงจะเบาอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเสียบตอนปิดเครื่องให้ดู ซึ่งพอแรงดันปิดเครื่องครับ แรงดันมันจะสูง แล้วพอแรงดันสูงก็จะพ่นออกมาเร็ว พอพ่นออกมาเร็วผ้ามันก็จะเย็นนะครับ เพราะนั้นไม่ใช้มือแล้วตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ถ้าอย่างเช่นเราเราเราเสียบตอนนี้ตอนปิดเครื่อง ถ้ามันไม่รั่วนะ เสียบตอนปิดเครื่องตรงนี้ครับ เวลาเราเสียบไปแล้วเนี่ย แรงดันน้ำยามันจะใกล้เคียงกับตัว อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ อาร์ สามสอง ตอนเปิดเครื่องเลย เพราะนั้นเดี๋ยวตรงนี้มันจะเย็นนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมเสียบสีแดงนะ เป็นไฮนะครับ เหมือนเดิม ก็ดันไปก่อนนะครับ ดันให้มันเข้าล็อกก่อน อ่ะ อ่ะ พอจะเริ่มมีออกมาแล้วก็หมุนเร็วๆ ไปหมดแล้วที่เติมไว้ไปหมดแล้ว เนี่ย เสียงมันจะต่างจากเมื่อกี้นะ มันจะแรงกว่านะครับ พอร้อยห้าสิบนะ อ่ะ ตัวนี้น้อยหน่อย น่าจะร่วมกัน เหลืออยู่ร้อยหนึ่งเลย ทีนี้ <coughs> ตัวล่างนะครับ ตัวล่างไม่แนะนำ ถ้าไม่มี safety valve ไม่แนะนำให้เสียบแบบเมื่อกี้นะ เพราะน้ำมันคอมเพรสเซอร์จะมาอยู่นี่นะครับ เพราะนั้นเมื่อกี้สังเกตแล้วมีแต่ลม มีแต่มีแต่ตัวน้ำยาออกมา ของถ้าเสียบตัวล่างอะน้ำมันคอมเด้งมาด้วย แน่นอน นะครับ อ่ะงั้นตัวล่างเดี๋ยวผมใส่ safety แล้วกันเนาะ ขอใส่ safety แล้วกัน safety ก็คือใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เกจตาม แล้วค่อยหมุนวาล์วด้านหลังนะครับ นั่นไง safety ผมมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ อ่ะโอเค เปิดเครื่องเลยก็ได้ สงสัยจะได้เติมอีก ถ้าน้อยเนี่ย ขอให้น้อยมากๆนะ <laughs> จะได้เห็นปฏิกิริยาบางอย่าง อ๋อ โทษครับ ต้องเปิดข้างใน อ่ะ ดูนะครับ ข้างนี้จะต่ำลง ข้างนี้จะสูงขึ้นนะ ไม่หายตัวนี้ <laughs> ตัวนี้อยู่ครบ อ่ะเหลิมลืมคล้องแคมให้ดู ตัวนี้กระแสอยู่ที่ห้าแอมป์เหมือนกันนะครับ คล้องนี้เลยกัน จับไว้
อันนี้ก็อยู่หกสิบใช่ไหมหกสิบถึงแปดสิบ
ใช่ครับ
นี่เราปิดทั้งสองข้างเลย
ใช่ ปิดทั้งสองข้างนะครับ
ถ้าเติมน้ำยานี่เราก็เปิดแค่ข้างซ้าย
ใช่ สีแดงไม่ค่อยเสียบหรอก ยกเว้นไอแอร์แบบนี้เสียบได้ครับ ปกติถ้าเกิดแอร์ติดอะไรโดนเกล็ด ใช่ อันนี้เป็นอันนี้จะเรียกว่าเกล็ดคู่นะครับ เกล็ดเดียวขายครึ่งเดียวก็มีนะ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดู
ถ้าเผื่อตรวจเช็คธรรมดาเนี่ยเราไม่ต้องใช้ High Set เก็บก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง ใช่ครับ คือ low อย่างเดียวรู้ผลแล้วครับ
ครับ
แต่นี่เพื่อ เอ้ยเมื่อกี้เรามีทฤษฎีอะเนาะ
ครับ
เราก็มาดูว่าทฤษฎีเราตรงไหมนะครับ
มันมันต่างกันยังไง
ใช่ แล้วก็ความต่างของแอร์สองชนิดนี้ด้วย เหมือนเดิมครับ รอประมาณสิบนาทีครับ ตอนนี้น้ำยามันลงมาอยู่ที่ห้าสิบแล้ว ส่วนข้างนี้ขึ้นไปอยู่ที่ร้อยหกสิบแล้ว ผมไม่อยากให้มันลงมาเยอะๆ จะได้เห็นบางปฏิกิริยาด้วย อ่ะ ตัวนี้นะครับ วัดดูเล่นๆก่อนเนาะ สามสิบองศานะครับ อ่ะยังสามสิบอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ได้
ตัวตัวข้างล่างต้องเย็นกว่า
ใช่ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ได้ น่าจะยัง เพราะตรงนี้ยังไม่ร้อนเลย ผมว่าน่าจะรั่วเยอะอยู่ ตอนนี้น้ำยาอยู่ที่สี่สิบน่าจะรั่วเหมือนกันนะ
เรียกว่า
เรือ
แล้วก็แสไฟอ่ะ
อ่า
มาดูตรงนี้ครับนิดนึงครับ เดี๋ยวปล่อยตรงนั้นเลยก็ได้ปล่อยปล่อย เอ่อตอนนี้น้ำยามันน้อยนะครับ น่าจะรั่ว มันจะเกิดปฏิกิริยาหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเห็นชัด อ่ะคือตรงนี้นะครับ ผมส่องให้ดู เห็นอะไรไหม
น้ำใช่ไหม
มันมีน้ำมัน มันมีน้ำแข็งนะครับ
อ๋อ นี่ไงน้ำแข็งมันก็มีอยู่
อ่ะโทษนะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ย
ขาวๆนี่
เนี่ยขาวๆเนี่ย
อ๋อครับครับครับใช่ใช่ครับ
อ๋อแคปคิวเนี่ย
อ่ะอ่ะเอาไฟส่องดูก็ได้ครับ
ตรงตรงแคปเจอร์
ใช่ครับ
ครับ
หลังจาก cap tube
ครับ
ก็คือถ้าน้ำยาขาดนะครับ หลังจาก cap tube อ่ะ มันจะเป็นน้ำแข็ง ทีเนี้ยถ้าเป็นแอร์แขวนอ่ะ เราก็ต้องมาดูตรงนี้แหละ
ครับ
น้ำยาขาดมันจะโชว์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว wall type เมื่อกี้ ถ้าน้ำยามันขาดเยอะๆอ่ะ ท่อ high จะแข็งครับ แต่ว่าจะเป็นเกล็ดหิมะนะ
อ๋อ
แข็งแล้วเกล็ดหิมะ
ท่อท่อท่อหายด้านบนตัวนั้นนะครับ
ใช่ครับ จะเป็นเกล็ดหิมะนะครับ หรือบางอย่างเช่น อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ เวลาเปิดเครื่องอะตอนน้ำยามันลงเยอะๆครับก็จะเกิดน้ำแข็งแป๊บหนึ่งแล้วก็หาย
แต่แต่ถ้าเป็นแป๊บนึงเราหายคือปกติใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่อันนี้มันจะเป็นเกล็ดค่อนข้างเป็นเกล็ดหิมะ นะครับ เกล็ดหิมะทำให้เอ่อ ก็คือปฏิกิริยามันของมันนะ เวลาผ่านแคปคิวแรงดันมันลดใช่ไหมครับ ถ้ามันลดอ่าในอยู่ในในช่วงแรงดันน้ำยาพอดีอ่ะ มันก็จะไม่มีปฏิกิริยานี้เกิดขึ้น แต่ถ้าแรงดันน้ำยามันน้อยแสดงว่าปริมาณน้ำยาน้อยใช่ไหม พอปริมาณน้ำยาน้อยผ่านแคปคิวอ่ะมันยิ่งน้อยลงไปอีก อุณหภูมิก็น้อยลงไปอีกครับก็เลยเกิดเป็นน้ำแข็ง ผมได้สั่งน้ำยามาเติมอีกครับ ด้วยนะ เดี๋ยวเอาถังน้ำยามาเติมก็ได้ครับ
สายเหมือน
เดี๋ยวมาเติมดูว่าเอ๊ะเติมไปแล้วหายไหม นะครับ มาแล้ว ตัวนี้สเปคเดิมเลย ห้าแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนั้นเติมถึง ห้าแอมป์แล้วก็หยุดดูก่อน อ่ะลองลองเติมกันเองเลยครับ ขอลอง
ลองเลยครับ
ใครอยากลองลองเลย
อ่า ถ้าถ้าได้จับก็ต้องมันมันจะเป็นไปเรื่อยๆ
ใช่
แต่ถ้าไม่ได้จับเองไม่เป็นอะ
แล้วก็เนี่ยข้างนี้มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเองนะครับมันน้อยกว่าปกติ เดี๋ยวเราลองเติมให้
ที่จริง
ให้ถึงระดับเนี่ยแล้วดูว่าตรงนี้มันถึงเท่าไหร่
ที่จริงตัวนี้มันต้องสองร้อย
สองร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับ
ห้าสิบ
อ่ะเพราะฉะนั้นมันน้อยกว่าทุกอย่างเลยนะครับก็เลยเกิดปฏิกิริยาที่เป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเราลองมาเติมดู เปิดวาล์ว อ่ะเดี๋ยวใครยังไม่ลองลองดูได้นะครับ
ไม่ได้หมุนไม่หมุนขึ้นหรอก
ไม่ได้ขายเลย
เติมเติมแล้วดูกระแสให้ถึงห้าแอมป์นะครับ
ไม่ทันแล้ว ปล่อยไปแล้ว ปิดแล้วก็ถอดออกแล้วก็เปิดตรง
ไม่สอนมันไม่ดีเหรอ
นะ จานถ้าเราต่อตรงได้ไหม
หมายถึงว่า
คุณตีบอลไม่ค่อยจะดี
ไม่ผ่าน safety valve
อาจารย์
เข้าครับ
อ๋อไม่ต่อตรงเลยครับ
ต่อตรง
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่บอกคือบอกให้ต่อตรงเลยครับ
น่าน่าจะเป็นที่ safety valve นะ
safety valve ผมน่าจะมีปัญหาตอนนี้
ครับ
อ๋อไม่ใช่มัน
แต่ อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ย
ขายสอนออกมา
ปิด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 ยังไง
แล้ว
ปิดอ่า
ขายสอนออกมาก่อนแล้วค่อยถอด
เอาเอาคลายถอดออก
ไปก่อนแล้วก่อน
คลายคลายคลายหมุนซ้าย นี่นี่นี่
ถ่ายตรงนี้หน่อย
ไม่ตรง ยังยังยัง ยังเบี้ยวอยู่
เดียวไม่ค่อยดีครับ
เดี๋ยวเกี่ยวไม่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 ตรง
อืม
เจ๊เจ๊ตรงตรงแล้วนะ
อ่ามาแล้ว
เออ
อ่า อ่าเปิดเลยทีนี้
เดี๋ยวจ้ะ
เปิดแล้ว
เปิดวาล์วเลย อ่าพุ่งปีนเลยเลย เออก็ว่าอยู่ไม่ไป
ไม่เห็นมีเสียงเลย
ปิดนะเออพุ่งปีนแล้วไปแล้วไปแล้ว มันน่าจะเป็นที่ safety valve อยู่นั่น
อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับไปแล้ว ขึ้นแล้วครับเป็นที่ safety valve ครับอาจารย์
เท่าไหร่ละ
สี่เจ็ดสี่สิบเจ็ดแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเติมอีกห้าห้าแอมป์
ไป
ตรงตรงเนี้ยฝั่งนี้ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ
ถ้าเราเปิดพร้อมกันได้ไหม
สองร้อยสองร้อยยี่สิบ
ไม่ได้
ไอ้ตรงนู้นมันไหลชะงักทุกจุดเลยครับ
อ๋อ
เพราะมันสองร้อยกว่าใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าถ้าเราจะเติมแล้วเสียบไอ้นี่ไว้ด้วยเราต้องปิดฝั่งนี้เอาไว้แล้วก็เปิดแค่ฝั่ง
ใช่ใช่
คือถ้าเผลอเปิดฝั่งไฮมีมีปัญหาอะไรไหมครับอาจารย์
มีปัญหาแน่นอนครับ
เออเพราะว่ามัน
มันจะวิ่งสวนมาเลยครับ
เออ เพราะมันจะไม่ใช่โฟการไหลนะครับอาจารย์
ใช่ ถ้าปลอดภัยจริงๆ safe safe จริงๆก็ อย่าเพิ่งเสียบ high ก็ได้เวลาเติม รออีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ให้มันเลยห้าไปนิดนึง
เย็นนะเย็นนะ
เย็นยัง
เย็นนะ
ไอ้ตรงนี้มันเย็นเหรอ
ข้างบนมันเย็นข้างล่างร้อน
อ่าพี่ไม่ไม่ไม่ได้ครับไฮนี่ไฮ
อันนี้น่าจะสลับ
เราเอาไว้เช็คไว้เช็คไอ้แรงดันอะไร เวลามีปัญหาดีกว่า ที่จริงเวลาเราเติมน้ำยาจะใช้แค่โซโล
ว่า บนหลังโอเคไหม เดี๋ยวรอดูประมาณห้าจุดห้าก็ได้ครับเพราะมันทนได้ห้าจุดห้า อ่าแล้วต้องเติม อ่าหายแล้วนะครับ